สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ เรียกได้ว่ามีหลุดรายละเอียดสเปค OPPO Find 9a บน AnTuTu ครับ โดยใช้ชิป Snapdragon 820 แล้วก็ RAM 3 GB ในที่สุดก็มีข่าวหลุดเรือธงรุ่นใหม่ของแบรนด์ OPPO สักทีนะฮะ หลังจากที่ให้บรรดาแฟนๆ ต่างรอคอยกันมานาน หลังจากที่วางขาย OPPO Find 7 แล้วก็ Find 7a ลากยาวมาถึง 2 ปี ล่าสุดเริ่มมีข่าวหลุดรายละเอียดสเปคของ OPPO Find 9 ให้เห็นกันบ้างแล้วครับ ซึ่งถือว่ามีสเปคที่สมกับการรอคอยครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 820 สุดแรงสำหรับข่าวหลุดเกี่ยวกับสเปคที่เราได้เห็นกันในช่วงเดือนเมษายนนั้นครับ ได้ปรากฏอยู่บน GFX Bench ที่กล่าวถึงชื่อรุ่นว่า X9009 เผยให้เห็นรายละเอียดที่มีขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วความละเอียดแบบ Full HD แล้วก็ใช้ชิป Snapdragon 820 RAM 4 GB พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายใน 64 GB ครับ สำหรับกล้องนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเน้นไปการถ่ายเซลฟี่ครับ เพราะกล้องหน้าให้ถึง 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังเนี่ย 12 ล้านพิกเซล ซึ่งในขณะนั้นยังคงใช้ Android 5.1 อยู่ แต่คาดว่าเวอร์ชันวางขายจริงน่าจะใช้ Android เวอร์ชันใหม่นะฮะ โดยในวันนี้ได้มีภาพหลุดล่าสุดบน AnTuTu ครับ แสดงให้เราได้เห็นรายละเอียดที่มีชื่อรุ่นว่า X9007 ซึ่งคาดว่าจะเป็นรุ่นต่ำกว่านั้นก็คือ OPPO Find 9a นั่นเอง ซึ่งยังคงใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 820 เช่นเดิม แต่แรมลดลงเหลือ3 GB ครับ แล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลลดเหลือ 32 GB สำหรับกล้องนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นความละเอียด 4 ล้านพิกเซล และ 16 ล้านพิกเซล โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Android 6.0 แล้วครับ และเป็นที่น่าเสียดายที่ไม่มีคะแนนทดสอบให้เราได้ดูกัน โดยรายละเอียดในวันเปิดตัวยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดครับ คาดว่าคงอีกไม่นานเนี่ย เนื่องจากมีภาพหลุดบนโปรแกรมทดสอบขนาดนี้แล้วเนี่ย ได้รู้กันแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ